บ้างคะดีใจไหมคะกลับมาเล่นรุ่นพี่อีกครั้งหนึ่ง
ดีใจครับ ดีใจที่ได้มาแสดงให้เห็นผลงานเขาเรียกว่าอะไรอะผลงานอ่าเรื่องเดิม แต่ว่าเป็นซีซั่นใหม่เป็นเรื่องราวใหม่ๆ ให้ทุกคนได้เห็นกันครับผม
อย่างอันนี้จะยากกว่าครั้งที่แล้วไหมคะในเรื่องบทบาทของเรา
ยากกว่าไหมคือโอเค เรามีทุนเก่าที่เราได้เล่นภาคแรกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจ character แล้ว แต่ว่าความยากความง่ายเนี่ยมันอยู่ที่ซีนที่มันจะเข้ามา เราก็ต้องดูแต่ว่าถ้าพูดเอ่ยเนี่ยพูดได้เลยว่าจะมีความดราม่าเข้ามาครับผมยังไงก็อยากจะให้ติดตามแบบว่าพี่พอสดราม่าเป็นยังไงคนอาจจะนึกไม่ออกเพราะว่าถ้าดูซีซั่นแรกพี่พอสจะค่อนข้างแบบสดใสร่าเริงตลอดเวลามี
อ่อยพี่อ่อยมาก
น่ารักมากเอ๊ครับผมยังไงก็อยากให้ดู เพราะว่ามันมีความแบบว่าหนักขึ้นมาบ้างนิดนึง
แบบมีหนังดราม่ามีบทที่มันหนักขึ้นเนาะ
ใช่แต่ว่าคือเราไม่ทิ้งความเป็นตัวเองของในเรื่องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือดูกั้งว่าความตลกเนี่ยยังไงก็ต้องมีครับเพราะเราก็คงตรงนี้มาอยู่แล้วครับ
อ่ะถามถึงเรื่องละครบ้างค่ะตอนนี้เริ่มถ่ายกันอยู่เลยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ฮะก็เพิ่งเปิดไปอ่าสองสองเขาเรียกว่าอะไรสองคิวครับผมแล้วก็อ่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็ไปถ่ายนะครับผมอ่าพิษรักเพลิงปรารถนาครับยังไงก็อยากให้ดูเพราะว่าเรื่องนี้เป็นละครเรื่องละครเขาเรียกว่าละครยาวเรื่องที่สองเราครับผมก็จะมีความยากขึ้นมานิดนึงนะจริง ๆแล้วครับผม
อย่างเรื่องนี้มันเป็นพีเรียด
ไม่ฮะไม่พีเรียดแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความเขาเรียกว่าอะไรอะดราม่าแล้วก็ตบตบตีตีสูงสำหรับผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อันนี้ใน character มันจะเป็นยังไงคะของเรา
ใน character จริงๆก็เล่นโตกว่ายูนะ คือเป็นคนที่เรียนจบแล้ว แล้วก็อ่าเป็นคนที่มีงานแล้ว ครับแล้วก็เป็นคนที่มีงานแล้ว แล้วก็อ่าจะออกข้างติดๆเพราะว่าเป็นเด็กสถาปัตย์แล้วก็อ่าดีไซเนอร์อะไรเงี้ยต่างๆเป็น interior อะไรเงี้ยครับผมก็จะมีความแบบว่าเด็กบ้างโตบ้างเป็นเป็นนิสัยของเราอีกมุมที่ทุกคนไม่ค่อยเห็นว่าเราโตเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ด้วย
อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบอีก look หนึ่งของเราไปเลยซึ่งไม่ได้ตรงกับไอ้นี้ป่ะตรงไหม
ตรงกับอะไรครับ
character ตัวจริงของ
ไม่ค่อยตรงเลยครับ ใช่เราก็ค่อยต้องมาปรับเหมือนกัน แล้วก็ความความยากอยู่ที่ว่าเอ้ยเล่นให้เป็นผู้ใหญ่เล่นยังไง แต่เราไม่ได้มุ่งเข้าไปว่าเราจะเล่นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันบังคับให้เราต้องโตอยู่แล้วไงก็ต้องรอดู
พองานเยอะๆแบบนี้มันเครียดบ้างไหมคะ
มีเครียดนะครับยอมรับแน่นอนว่าคนคนเราใครจะไม่เครียดนะเพราะว่าก็มีเรียนด้วยคือเหมือนแบบพอความความเขาเรียกว่าอะไรความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นเงี้ยมันก็คือเหมือนแบบเราแบกไว้ตลอดเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องทำทุกๆอย่างไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดทุกครั้งที่กั้งคิดว่าสมมติพรุ่งนี้มีสอบวันนี้มีถ่ายเงี้ยตอนนี้ถ่ายเราก็ต้องถ่ายให้ดีก่อนแล้วค่อยพรุ่งนี้อ่านสอบอะไรเงี้ยครับผม
อย่างเรามีวิธีคลายเครียดยังไงบ้างคะเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ก็คือคลายเครียดจริงๆเราเราเราจะเป็นคนที่ถ้าสมมติมีหน้าที่อื่นก่อน เราจะไม่รีบแบบว่าโดดไปคลายเครียดเลย ถ้าสมมติเราไปคลายเครียดเต็มที่เรามีเราเรามีเคล็ดว่าถ้าสมมติเราไปทำอะไรอย่างเต็มที่สบายใจตามเราแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันจะไม่ดี อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าอยากได้เกมอันนี้มากๆเงี้ยเราจะยังไม่ซื้อเราจะทำให้งานนี้มันผ่านไปก่อนเราค่อยซื้อใช่ครับ
คือเหมือนแบบให้มันเป็นแบบแรงจูงใจในการอ่า
ให้มันเป็นแรงจูงใจนิดนึงให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดของเราหน่อยให้เรารู้สึกว่าเราทำตรงนี้ให้ดีก่อนแล้วเราจะได้รางวัลอันนั้น <laughs> นี่
เรื่องสาวๆบ้างที่ตอนนี้คุยอยู่หายไปแล้วเหรอคะหรือยังไง
ครับผม หายตัวไปแล้วครับผมไม่หายไปไหนวะ
หายไปนานละ อันนั้นคือตอนนั้นเป็นใครยังไงคะกั้ง
<laughs> เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนกันแล้วก็คือจบลงด้วยเพื่อนนะไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับผมแล้วก็อ่ารู้สึกว่าตอนนั้นมันมันเป็นการที่ว่าพอเราโตกันทั้งคู่ แล้วก็ มันคงสถานะนี้มันดีกว่า เราก็เลยจบไปแค่นั้นครับ
คุยมานานหรือยังอะคะเหมือนแบบข่าวมันเป็นแป๊บเดี แล้วเราก็กลายเป็นเอ้ยมีคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเพิ่งเพิ่งทราบกันไม่นานมากกว่าเราเราเองเราก็ตอนนั้นเราก็พูดไปอย่างเต็มที่คือจริงๆที่พูดไปตอนนั้นเป็นเพราะทุกคนถามว่ามีไหมเราก็เลยเราก็เลยพูดไปมากกว่าเพราะเราไม่ได้โกหกใช่แต่ว่าเราปกติเราไม่ได้โดนถามมาประมาณสองปีแล้วคือเราก็โดนแบบว่าตอนแรกๆใช่ไหมแล้วเราก็หายไปแล้วก็พอมันไม่ได้มีกระแสพอเขากลับมาถามแล้วก็ไม่อยากโกหกเราก็พูดไปอย่างเต็มที่แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับมันเป็นเหมือนแบบจุดประกายเล็กๆมากกว่าไม่ได้มีอะไรครับผม
หรือว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะโฟกัสเรื่องความรัก
คือถามว่าความพร้อมเนี่ยฮะเรื่องเรื่องหัวใจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพร้อมไม่พร้อมหรือว่าพร้อมรับเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรือว่าเข้ามาตอนไหนมากกว่าถ้าถามว่าเลือกได้ว่าตอนนี้อยากมีหรือไม่มีเนี่ยก็คือคิดว่ายังไม่อยากมีมากเท่าไหร่เพราะว่าเรามีความรับผิดชอบเยอะมากเรียนด้วยเดี๋ยวต้องเปิดเทอมด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์ด้วยแล้วก็มันหนักมากเราก็อยากจะหยุด
กลัวจะไม่มีเวลาให้
ใช่ครับคืออย่างหนึ่งคืออันนั้นก็จะไม่ดีแล้วก็งานไม่ดีมันก็กลายเป็นว่าข้อดีคือตรงไหนแล้วก็กลายเป็นว่าทำโฟกัสไปอย่างเดียวกันดีกว่า
ตัวเรามีสเปคสาวๆเป็นยังไงคะกั้งหรือว่ายังไงก็ได้ขอให้เข้ากับเรา
อ่ะใช่ยังไงก็ได้ขอให้เข้ากับเราแต่ว่าสเปคตอนนี้มันไม่มีอ่ะมันไม่มีจริงๆเพราะว่าเราเข้าใจเลยว่าทำไมทำไมตอนเด็กๆทุกคนบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วโตขึ้นมามันหาไม่ได้ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ไงฮะมันไม่ใช่ว่าสเปคหน้าตามันต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าคนนี้เราโอเคนิสัยเราโอเคพอเข้ากันมากจริงๆมันก็โอเคแล้วใช่ครับ
อ่ะจะไปญี่ปุ่นแล้วปีหน้ายังไงคะเตรียมพร้อมขนาดไหน
ฟิตรอแล้วครับผม
fitting ชุดแน่
ใช่แล้วเพิ่งไปช้อปปิ้งมาครับผมเราเราอยากจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยทั้งทีเราก็อยากทำให้อย่างเต็มที่แล้วก็อย่างพี่ๆเขาก็เป็นตัวแทนได้ดีแล้วเราก็เป็นตัวแทนของภาคนาโกย่าทำได้ดีเช่นกัน
ๆเตรียมอะไรไปบ้างคะขนอะไรไปบ้าง
คนอะไรไปบ้างอะฮะก็คือคนโชว์อย่างเต็มที่แล้วก็แน่นอนไปถึงถิ่นนะเราก็ต้องร้องเพลงญี่ปุ่นแน่นอนครับ